Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ ในช่องครูเจี๊ยบชวนรู้สำหรับครูเจี๊ยบชวนรู้ในคลิปนี้นะคะ จะชวนเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ นั่นก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะ ส่วนเนื้อหาของวันเด็กแห่งชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันสำคัญ วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันเสาร์ที่แปด เดือนมกราคม วันเด็กแห่งชาติ เป็นวันที่ให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศในอนาคต จึงมีการจัดงานวันเด็กและกิจกรรมต่างๆมากมาย สำหรับในประเทศไทย นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้มอบคำขวัญวันเด็กให้แก่เด็กไทยเป็นประจำในทุกปี โดยคำขวัญวันเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอยู่ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นอกจากเนื้อหาสาระดีๆของวันเด็กแห่งชาติที่คุณครูเจี๊ยบนำมาฝากเด็กๆแล้วนะคะ ครูเจี๊ยบก็มีเพลงสำหรับเด็กๆที่จะเป็นเด็กดีมาฝากด้วยนะคะ นั่นก็คือเพลงหน้าที่เด็กนั่นเองนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาแธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
สนุกแล้วก็ได้ความรู้กันใช่ไหมคะสำหรับเพลงหน้าที่เด็กดีทั้งสิบข้อที่มีในเนื้อเพลงนะคะไหนใครเป็นเด็กดีสามารถทำได้ครบทั้งสิบข้อบ้างยกมือขึ้นค่ะ ครูเจี๊ยบเชื่อว่าหลายคนทำได้นะคะเพราะว่าเด็กๆน่ารักกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ สำหรับครูเจี๊ยบชวนรู้ในคลิปของวันสำคัญวันเด็กแห่งชาติในคลิปนี้ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครูเจี๊ยบจะมีเรื่องราวสนุกๆอะไรมาบอกเด็กๆนั้นนะคะติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ทำหน้าที่เด็กให้ครบทั้งสิบข้อนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ